誕生日の願い事？私の願いは一つだけですから。
เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมอาจารย์เอริเบเกอร์วันนี้อยู่ที่เกม Honkai Impact 3นี่นะฮะก็วันนี้เป็นวันเกิดของเมย์นะครับนี่ Happy Birthday จ้า วันนี้วันที่13 เมษายนนะครับวันเกิดของเมย์นั่นเองนะฮะนะมาอ่านข้อความกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ มาอวยพรวันด้วยกันดีกว่านะครับ กัปตันไม่ได้เจอกันนานเลยนะทุกคนที่หายไปได้เป็นยังไงบ้าง อากาศเย็นปลายฤดูใบไม้ผลิใกล้จะหมดลงแล้วอากาศเองก็สดใสและสะอาดขึ้น ก่อนนี้ฉันได้เดินเล่นที่แม่น้ำได้เห็นต้นไม้เอ็นไหว ด้วยแรงลมตาม แนวตลิ่ง แล้วฉันก็นึกขึ้นได้ว่าถึงสิ่งที่คุณพูดไว้ ว่าต้นหลิวนั้นเป็นต้นไม้ที่เต็มไปด้วยชีวิตหากคุณปักกิ่งของมันลงดินมันก็จะเติบโตได้แม้ในดินต่างแดน ตอนนั้น ฉันคิดแค่ว่ามันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมากแต่ตอนนี้ฉันไม่เห็นมันด้วยตัวเองแล้ว ฉันสัมผัสได้ถึงความดื้อรั้นและภาคเพียรของมัน มีเรื่องมากมายเกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ กัปตันก็คงจะยุ่งมากใช่ไหม ตอนแรกฉันแค่อยากจะให้วันเกิดปีนี้ผ่านไปง่ายๆเพื่อทุกคนจะได้ไม่ต้องลำบากฉันก็เลยไม่ได้คาดหวังเซอร์ไพรส์อะไร เค้กวันเกิดที่คุณส่งมาให้ฉันวิดีโอที่ทุกคนอวยพรให้อย่างอบอุ่นแล้วก็ของขวัญทั้งหมดพวกนั้น สำหรับฉันแล้วมาเป็นความทรงจำที่ล้ำค่ามาก ฉันได้ส่งแผ่น เอมะมากับจดหมายฉบับนี้ด้วย กัปตันช่วยเขียนความปรารถนาของตัวเองด้วยนะ เหมือนกับที่เราทำในวันเกิดทุกครั้งแบ่งเค้กกินกันขอพรด้วยกัน ฉันได้ยินมาว่าคำขอที่เขียนด้วยกันในแผ่นเอมะสักวันหนึ่งจะกลายเป็นจริงด้วยนะ ก็คือเขียนความอวยพรลงในใบแล้วจะความ อะไรนะความอวยพรของเราจะเป็นจริงนะครับไปเรามาดูกันว่า คลาสสิกเป็นไงนะฮะ Let's go
艦長、お久しぶりです。ハイペリオンのみんなは元気ですか？春の肌寒さは徐々に和らぎ、天気も穏やかになりましたね。少し前に川辺を散歩した時、そよ風に揺れる柳を見かけて、ふと館長が以前お話しされていたことを思い出しました。柳は生命力の強い植物で、その枝を土に差し込むと知らない土地でも成長できると。当時の私はただ不思議に思いましたが、改めて柳を目にして、その強さと不屈さをしみじみと感じました。
最近はいろいろあったので、館長はお忙しいですよね。今年の誕生日は、みんなに迷惑をかけずにシンプルに過ごそうと思っていましたが、まさかサプライズがあるなんて。館長からのケーキ、みんなからのメッセージ動画、そしてプレゼント。私にとってどれも大切な思い出になりました。手紙に私が作った絵馬を同封します。今までの誕生日でケーキを分け合い、願い事をしてきたように、館長も書いてみませんか？共に絵馬に願い事を書くと、すぐに叶うと聞きました。ライデン・メイ。
โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะฮะ นี่แผ่เอมันในวันเกิดเมย์ นะครับ ใช้มาว่าคำขอที่เขียนด้วย กันในแผ่นไม้เอมะสักวันหนึ่งจะกลายเป็นจริงขึ้นด้วยกัน โอเคนะฮะ เมื่อกี้อ่านผิดนิดนึงขออภัยด้วย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันเกิดของเมย์ครับ ก็น่ารักดีนะฮะ โอเค ก็คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ส่วนคลิปนี้ผมก็บอกว่าอาจจะลงก่อนคลิปอัปเดตของ5.5.6 นะ เพราะว่าอันนั้นยังตัดไม่เสร็จนะฮะ โอเค สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์เอกเบเกอร์คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
もう春ですか？桜が楽しみですね。